สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tid-Gunpla ครับ วันนี้เรามาเปิดกล่องของใหม่กันนะครับ จาก High Grade นะครับ ซีรีส์ The Witch from Mercury นะครับ ตัวนี้ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ โซวอท นะครับ ตัวนี้จะเป็น Mass Product นะครับ นี่เป็นหุ่นผลิตจำนวนมากนั่นเองนะครับ ก็เพิ่งออกมาวันนี้นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะฮะ ของขายปกติไม่ได้ถูกตัดล็อตแต่อย่างใดนะครับ แต่จะมาพร้อมกับอีกกล่องนึงนะครับ นี่ก็คือตัวของ Trick Barang นะครับ ก็เอามาเล่นคู่กับตัวของ โซวอท นะครับ ซื้อมาคู่กันนะครับ เดี๋ยวมีเปิดกล่องแยกต่างหาก แต่ว่าเปิดกล่องน่าจะไม่ยุ่งยากอะไร เพราะว่า part ชิ้นส่วนมันน้อยนะฮะ มันเป็นแค่ยานเท่านั้นเองนะครับ สำหรับตัวของ โซวอท ก็ part อาวุธมีแค่ปืนแล้วก็ beam saber นะฮะ ไม่ได้มีโล่อะไรนะครับ ตัวหุ่นนะครับ ผมเปิดดูแล้ว ไม่มีสติกเกอร์นะฮะ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์อะไรเลยนะฮะ เป็นสติกเกอร์ใสเอาไว้แปะนู่นแปะนี่หน่อย สักจึงหนึ่งก็ยังดีนะ ทาง Bandai ไม่ได้ให้มานะครับ อันนี้เป็นกล่อง number ที่ สิบสี่ นะฮะ ตัวหุ่นนะฮะ เมื่อประกอบเสร็จก็ประมาณนี้ ทีนี้อย่างที่บอกไปมันต้องเอามาเล่นคู่กับ Trick Barang นะฮะ มันถึงจะได้ดูเท่แล้วก็เรียกว่าครบๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เอกลักษณ์ก็คือแพ็คด้านหลังนี่ดูดีเลยนะ สำหรับตัว Beam Saber นะครับ ก็เก็บไว้ตรงข้อมือนะฮะ ตรงนี้คล้ายๆกับตัวของกันดั้มฟาแรกนั่นเองนะฮะ ก็มันมาจากบริษัทเดียวกันนะ มาเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันเลย ก็ตัวนี้คิดว่า part ชิ้นส่วนคงไม่ได้เยอะนะฮะ อ่ะก็ตามนี้นะครับ มีอยู่หนึ่งถุงนะครับ สองถุงจบแล้วมีแค่นี้เลยนะฮะ กล่องนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมซื้อมารวม ก็น่าจะอยู่ที่ราวห้าร้อยนะฮะ กล่องนี้ประมาณนั้นนะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้เป็น mass product ก็คือตัวนี้จะเป็นอะไรนะ เอ่อ หอพักของมนุษย์อะเขาเรียกว่า Earth อะไรสักอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้นี่ไง Earth House อ่ะ เป็นกลุ่มของทาง Earth House นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหุ่นของ Pale Technology นะครับ อ่ะ อ่ะ เรามาดูแผงนะครับ ก็จะมี A B C D นะฮะ แล้วก็ S B ที่เป็น Beam Saber ฉะนั้นก็จะไม่มีสติกเกอร์นะครับ ตามที่ได้บอกไปนะครับ การประกอบก็เริ่มด้วยแผง A นะครับ ในการต่อหัวนะฮะ A B C ในการต่อ body นะฮะ ต่อ body ก็ประมาณนี้ ทรงหุ่นก็ค่อนข้างจะใหญ่นะ ดูแล้ว อ่า แล้วก็มาต่อชิ้นแขนใช้แผง A B C นะฮะ นี่ต่อสองข้าง แล้วก็ part ขา เอ บี ซี เช่นเดียวกัน คือตัวหุ่นนี่มี ความต่อง่ายนะ แล้วก็ คล้ายๆอะไรอะที่คุณแบร์เขาแซวก็คล้ายๆ thirty minute mission อยู่นะฮะ เพราะมันประกอบง่ายแล้วก็เป็นแกนล็อกตัว C นะครับ ตรงแพ็คนี่ก็ยิงได้เหรอ นะ อ๋อ เป็น vector booster นะ นี้เป็น beam saber นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น beam gun นะ โอเค part อาวุธมี สาม อย่างนะ ไปเดี๋ยวไปดูแผงดีกว่า เรามาเริ่มกันที่แผง A นะฮะ เป็น multicolor นะครับ ก็จะมี part ชิ้นใสอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นในส่วนของตัวหน้านะครับ ตรงนี้ นี่ของตัวหุ่นนะฮะ แล้วก็ part ชิ้นหน้าอกนะครับ ที่ใหญ่มากนะครับ เป็นแผงสีเขียว แล้วก็ลวดลายเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยได้มีเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ารูปทรงเนี่ยก็มีความเป็นหุ่นยนต์เนี่ยสูงมากนะครับ แล้วก็ตัว part อื่นๆนะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นชิ้นหน้าชิ้นเขา ชิ้นของแผงหลังมือนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ให้ดูรายละเอียดกันแบบใกล้ๆอย่างนี้เลย เพื่อตัดสินใจในการซื้อนะฮะ นี่ ต่อมาก็แผง B นะครับ ก็ตรงนี้นี่เลยเป็น ตัวแพ็คด้านหลังนะครับ สี่ชิ้น ชิ้นขานะครับ เนี่ยทรงมาเดียวกับฟาแลกเลยขาแบบนี้เนี่ยเหมือนฟาแลกเลย นี่ แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆ ตรงนี้น่าจะเป็นท่อนแขน ตรงนี้เป็น beam saber นะครับ นี่ ใครที่ยังไม่ได้ต่อฟาแลกนะฮะ เพราะราคามันแพงไป มาต่อตัวโซวอตก็ได้ มา ต่อมาคือแผง C นะฮะ เป็นแผงชิ้นโครงนะครับ ทั้งหมดเลย เป็น part สีเทานะ ก็เป็นข้อต่อนะครับ ในส่วนของขานะฮะ แล้วก็ข้อต่อต่างๆนะครับ ของแขนนะครับ แล้วก็ตัวของหน้าอก ชิ้นสีคลิปต่างๆนะครับ นี่ตัว part มือนะฮะ อยู่ตรงนี้ รายละเอียดของมือก็มีมาให้ ดีเลย ข้อต่อต่างๆมาเป็นคู่ๆเลยนะ เนี่ย ข้อต่อต่างๆมาเป็นคู่เลย ทรงเดียวกับฟาแลกเลยตัวนี้ ต่อมาแผง D นะฮะ D นี่เป็นตัวปืนนะฮะทั้งหมดเลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือตัวของ Beam Saber นั่นเอง แผงของ โซวอต นะครับก็มี ห้า แผงนะครับ ก็เป็น สอง แผงเล็กๆ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ สาม แผงใหญ่ๆนะครับ ที่ประกอบทั้งตัวเลย คือตัวนี้นะฮะ บอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยต่อฟาแรกนะฮะ ซื้อโซวอตไปต่อนะครับ ก็มีความคล้ายกัน และตัวนี้นะฮะ อย่างที่บอกไปไม่ได้ถูกตัดล็อตนะฮะ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ใครต้องการซื้อลองไปเดินซื้อหากันได้นะครับ ตัวนี้ประกอบไม่ยากแน่นอนนะ ประกอบแป๊บเดียวเสร็จนะครับผม แล้วก็ เอ่อไม่มี พี ซี ไม่มีสติกเกอร์มานะครับอ่ะทีนี้ก็ใครอยากจะไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมสำหรับตัวหุ่นนะ ก็ผมน่าจะมีสติกเกอร์ที่มันพวกแปะหมายเลขได้นะสำหรับพวกที่เป็น mass product อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะ แต่งให้มัน ให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยดีกว่า เดี๋ยวเอาสติกเกอร์มาแปะด้วยนะครับ โอเค คร่าวๆตามนี้นะฮะสำหรับของใหม่ของสัปดาห์นี้นะฮะ high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จาก The Witch from Mercury โซวอท นะครับผม อ่าแล้วก็อย่าลืมนะฮะเสาร์อาทิตย์นี้ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปร้านที่ต้องการซื้อได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหา หรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไร ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม